สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับ โอ้โหวันนี้3คลิปรวดเลยนะฮะเหนื่อยมากเลยนะครับแต่ไม่ทำไม่ได้ครับว่าพรุ่งนี้เราจะมีกิจกรรมใหม่แล้วชื่อกิจกรรมการค้นพบในฮิซุย นะครับ ก็ ภูมิภาคฮิซุยนะครับมันเป็นภูมิภาคโบราณนะฮะโบราณ อยู่ในเกมโปเกมอนอาเซอุสซึ่งผมเล่นยังไม่จบเลย <laughs> คือไม่มีเวลาไปเล่นมันเลยนะครับ ก็ จะมีการเปิดตัวโปเกมอนตัวใหม่นะครับ นี่ นะครับอ่ะก็เอาเรื่องวันเวลาก่อนแล้วกันนะครับวันเวลาก็คือกิจกรรมจะเริ่ม วันพรุ่งนี้นะฮะวันที่ 27 เวลา 10 โมงจนถึงวันอังคารที่ 2 สิงหาเวลา 2 ทุ่มนะครับ27โอ้ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นมีเวลาจับน้อยมาก ก็จะมีโปเกมอนที่จะมาเปิดตัวก็คือกาดี้นะฮะหรือว่าโกไลนะฮะร่างฮิซุย ฮิซุเลียน <laughs> นะครับแล้วก็ อาลีเซนร่างฮิซุรีนะฮะ หรือว่าควาฟิตนั่นเองนะฮะ แล้วก็นิวล่านะฮะหรือว่าสเนเซลร่างฮิซุยครับ นะฮะฮิซุยเลียน <laughs> เลียนไหมไม่เลียนฮิซุยเฉยๆ <laughs> นะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็น โปเกมอนไฟปะนะครับผมไม่ได้ผมจำไม่ได้ฮะไฟกับอะไรก็ไม่รู้ไฟอย่างเดียวปะก็ต้องตามล่าหาจับแหละนะฮะแล้วก็ ควาพิษก็จะเป็นมืดพิษนะ ส่วนไอ้นี่ก็จะเป็นน้ำแข็งมืดปะนะฮะเหมือนเดิมไหม ผมจำไม่ได้นะต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะนะฮะเดี๋ยวรายละเอียดมาค่อยว่ากันอีกทีว่ามันเจ๋งหรือเปล่านะครับก็3ตัวนี้ก็ จับไว้ก่อนนะครับจับไว้ก่อนนะฮะก็จะมาเปิดตัวแล้วนะครับ แล้วก็ ในระหว่างกิจกรรมนะฮะจะมีปลดล็อกอันตรานะฮะ วันตีบอสในการค้นพบในฮิซุยนะฮะก็คือจะกำหนดวันตีบอสขึ้นมาวันหนึ่งนะฮะก็คือวันที่31 กรกฎาคมนะครับเวลา 11 โมงจนถึง 2 โมง บ่าย 2 โมงนะฮะ 11 โมงจนถึงบ่าย 2 โมงนะฮะตามเวลาประเทศไทย วันอาทิตย์ที่ 31 นะครับทุกคน เวลา 11 โมงจนถึงบ่าย 2 โมงนะครับ จะได้ XL Candy นะฮะจากการตีบอสใต้ยิมนะครับ แล้วก็รับบัตรตีบอสสูงสุดฟรี 5 ใบนะครับ เป็นบัตรตีบอสใต้ยิมนะครับ วิธีการได้ 5 ใบของเขาก็น่าจะประมาณ ตีครั้งที่ 1 เสร็จปุ๊บหมุนก็จะได้ 1 ใบ แล้วก็เอาไปตีครั้งที่ 2 ถึงจะได้อีกใบหนึ่งจะไม่สามารถสะสมได้นะครับ เนี่ยฮะผมเขียนไว้แล้วนะครับ แล้วก็จะได้ XP เพิ่มขึ้นอีก 50% จากการชนะนะฮะชนะบอสนะครับ นี่ แล้วก็ในวันนั้นนะครับวอลเกิลนี่นะฮะเจ้าวอลเกิลหรือว่าบาเวียรี่นะฮะนี่นะฮะร่างฮิซุยจะมานะฮะเป็นโปเกมอนอะไรอ่ะ ต่อสู้บินปะหรือว่ามืดบินแหละใช่ไหมผมก็จำไม่ได้นะครับแต่ร่างนี้สวยดีนะฮะก็จับไว้ก่อนครับแล้วก็มีโอกาสได้ shiny ด้วยนะครับ โหดมาก นะครับโหดมากนะครับเพราะฉะนั้นก็จับแล้วก็ ล่า shiny กันนะครับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวมันก็คงมาอีกแหละ แล้วก็กิจกรรมนะฮะโบนัสกิจกรรมปลดล็อก นะฮะ ก็ระดับมิตรภาพจะขึ้นอย่างรวดเร็วเมื่อเปิดกล่องของขวัญแลกโปเกมอนกับเพื่อนนะฮะหรือว่าสู้กันในยิมอะไรต่างๆเนี่ย จะได้ระดับ เร็วขึ้นนะฮะในช่วงกิจกรรมนะฮะเปิดของขวัญได้ถึง45ชิ้นนะฮะแล้วก็ส่งขวัญได้มากถึง150ชิ้นต่อวันเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็เราสามารถเก็บของขวัญได้มากมากขึ้นนะฮะ ก็คือปกติจะเก็บได้20ก็จะได้30นะครับ แล้วก็อันโนนนะฮะตัว S จะมาปรากฏตัวในการตีบอสอันนี้น่าจะอยู่ยาวนะฮะน่าจะอยู่ยาวนะฮะอยู่ยาวจนหมดกิจกรรมนะครับ แล้วก็ปลดล็อกนะฮะนี่นะฮะ ฮิยาปุนี่นะฮะอ่านงี้ปะ ฮิยาปุนะครับ เป็นลิง น้ำใช่ไหมฮะ ก็จะปรากฏตัวในธรรมชาตินะฮะนี่นะฮะปรากฏตัวในธรรมชาติมีไชนี่ด้วยก็ต้องออกล่ากันก็จะเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เลยนะครับ แต่ว่า ไอ้นกเนี่ย ผมว่ามันน่าจะมาวัน เนี่ยแหละวันที่31นี่แหละนะครับ หรือว่ามันโผล่มาเลยก็ไม่รู้วันที่31แหละวันที่31แหละนะครับ31ส่วนพวกนี้นะฮะนี่อันนโนเนี่ยนะฮะน่าจะมาพรุ่งนี้เลย นะฮะอีนี่ด้วยลิงน้ำนี่ด้วยนะครับ แพนโพ <laughs> คืออะไรไม่รู้นะครับแล้วก็โปเกมอนที่จะเกิดในธรรมชาตินะครับหรือว่าโปเกมอนป่านะครับมาดูกันหน่อยดีกว่าก็จะมีซูแบทนะครับตัวนี้ ร่างที่2น่าเก็บนะฮะร่างที่2น่าเก็บเอาไป PVP ได้ครับ โกแบทป่ะโกแบทนะครับน่าเก็บนะฮะโพนิตะครับก็น่าเก็บอีวะก็น่าเก็บครับผม นะฮะแล้วก็โวท็อปฮิซุยก็น่าเก็บครับนี่ มอนจาร่าโอ้นี่ก็น่าเก็บนะฮะแทงเจร่าเนี่ยนะครับน่าเก็บ อีวีครับใครไม่มีนี่เก็บโพลีกอนนะฮะเอปอมนะครับ แล้วก็นี่ฮะ ควาฟิตร่างฮิซุยครับ เคมุโซะครับหรือว่าวอมเปิลนะครับ แล้วก็คิกกอตหรือว่าโคโรโบชินะครับ บุเซลครับนะแล้วก็ฟูวันเต้หรือว่าดิฟลูนตัวนี้น่าเก็บนะครับผมบอกแล้วน่าเก็บ โดมิเรอร์หรือว่าบอนเซอร์ตัวนี้น่าเก็บนะครับร่างแรกเอาไปลง PVP ได้ลีก500ร่างที่2ก็พอเอาไปสู้ได้อยู่นะครับ PVP แล้วก็กูเรกรูฮะ หรือว่ากกครก ครกกังนะฮะนี่นะฮะ นะฮะนี่ตัวนี้น่าเก็บร่าง2เอาไป PV ได้ดีเป็น meta ตัวหนึ่งเลยสำหรับผมนะครับเพราะฉะนั้นตัวที่น่าเก็บมีซูแบทครับโพนิตะก็น่าเก็บนะครับอีวาร์กนะครับ โวท็อปนะฮะแทงเจล่าควาฟิตอีวีก็แล้วแต่ครับ น่าจะมีกันเยอะแล้วนะฮะแล้วก็ฟูนเต้หรือว่าดิฟลูนนะฮะนี่ฮะบอนเซอร์ครับ แล้วก็โคกังนี่ตัวนี้น่าเก็บนะฮะน่าเก็บไป PVP นะครับ แล้วก็ นอกจากนั้นก็ยังจะมีโปเกมอนที่จะออกจะยากเขาเรียกออกยากหน่อยนะฮะก็มีเอเลบูครับหรือว่าอิเล็ก ตาบูหรืออิเล็กตาบัสนะครับ บูเบอร์ครับหรือว่าแมกมานะครับออกตันหรือว่าออกลิ นะฮะออกติเลลี่นะครับตัวนี้ แล้วก็ฟูคามารุนะฮะหรือว่าจีเบลตัวนี้น่าเก็บสุดแล้วนะฮะจีเบลเนี่ย <laughs> ตัวอื่นเฉยๆ นะครับ ตีบอสบ้างครับมาดูตีบอสบ้าง นะฮะตีบอสนะฮะบอส1ดาวครับก็จะมีนิวล่าหรือว่าเซเนเซลครับ โรสเลียครับ นะฮะโคลิงหรือว่าชิงครับ ตัวที่น่าเก็บก็ โรสเลียน่าตีสุดแล้วนะฮะสำหรับผมนะ ตัวอื่นเฉยๆนะฮะแต่ว่าตัวนี้ตีได้นะฮะเก็บ เขาเรียกอะไรเก็บแคนนง candy แล้วแต่ถ้าบัตรเหลือนะครับ หรือถ้าไม่อยากตี1ดาวนะฮะมาตี3ดาวครับมีลัคกี้โทเกชิกหรือว่าโทเกติกนะครับคอเรียนะครับแล้วก็นามาซูหรือว่าวิสแคท ตัวถ้าสนใจเอาไปยืนยิมนะฮะเฝ้ายิมก็ต้องนี่ฮะลัคกี้นะครับชันซีเอาไปกลายร่างเป็นร่าง2ก็ยืนยิมได้ร่าง1ร่างลัคกี้เองเนี่ยก็ยืนยิมได้ดีด้วยนะครับ โทเกชิกหรือว่าโทเกติกก็พัฒนาร่างนะฮะเป็น โทเกคิสนะครับเอาไป PVP ได้หลายลีกเลยนะครับ ตัวนี้ก็เก็บได้นะครับตัวนี้วิสแคทเอาไป PVP ได้นะครับ ตัวนี้เก่ง ทีนี้ไข่บ้างไข่นะครับจะเน้นไปที่ไข่7กิโลนะ ไข่7กิโลเนี่ยนะครับไข่7กิโลได้มาจากไหนได้มาจากการเปิดของขวัญของเพื่อนนะครับ คือสมมติเรามีพื้นที่ว่างนะครับพื้นที่ว่างในการที่เก็บไข่ เราเปิดของขวัญปุ๊บโอกาสจะได้ไข่7กิโลก็จะมานะฮะแล้วก็จะมีนี่ฮะกาดี้ร่างฮิซุยนะฮะหรือว่าโกไลท์ แล้วก็โวท็อปนะครับร่างฮิซุยควาฟิตร่างฮิซุยนะครับสเนเซลร่างฮิซุย นะครับ ก็น่าเก็บหมดเลยนะครับฟักไข่กันอีกแล้ว ทีนี้มาดูงานวิจัยภาคสนามกันบ้างนี่งานวิจัย อะไรหรอวิจัยภาคสนามนะครับ วิจัยภาคสนามก็คือหมุนเสานะฮะแล้วได้ quest มาแล้ว quest เป็นอะไรบ้างเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับแต่ quest มันจะได้ตัวพวกนี้นะครับมีเชอร์เฟรี่พาลาสไม่ใช่ลาปาสนะพาลาสนะครับ โกดักนะฮะหรือว่าไซดักนะครับ คอยหรือแมงนาไม้นะฮะ ฮิโนอาราชินะครับนี่ นะ แล้วก็สเนเซลนี่นะครับ ริโมเลตนะครับแมนไทเนี่ยโคลิงหรือชิงเนี่ยนะฮะ แล้วนี่อะไรอ่ะ มิโนมุจินะครับ ทั้ง3ปอกเลยนะครับไอ้หนอนปอกไม้เนี่ยนะครับ3ปอกเลยตัวนี้น่าเอาสุด <laughs> อีหนอนปอกเนี่ย นะฮะ หนอนปอกอะไรนะปอกขยะปะนะฮะแล้วก็มิจูมารุหรือว่าโอชาเวิร์ดตัวนี้ก็เอาไป PVP ได้ดีนะแต่ว่าต้องมีท่าพิเศษเขาด้วยนะฮะ จูริเนฮะ แล้วก็โมคุโร่นะฮะ ไอ้เจ้านกฮูก ตัวที่น่าเก็บ ตัวนี้เชอร์แฟรี่เอาไป PVP ได้นะครับ แม็กนิไมเนี่ยได้นะฮะอันนี้ก็เก็บได้นะครับ แมนไทนี่น่าเก็บโคลิงก็เก็บได้ครับ โอชาเวิร์ดกับโรเลตก็น่าเก็บนะครับอ่ะประมาณนี้ครับสำหรับเสา มีตัวน่าเก็บสุดก็แมนไทแหละครับกับแมกนิไมนะครับ คำท้าทายนักสะสมเดี๋ยวจะมีคำท้าทายนักสะสมมาด้วยนะครับ คำท้าทายนักสะสมเดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาว่าเอ้ยคุณต้องไปจับโปเกมอนตัวนี้พัฒนาร่างตัวนั้นตัวนี้เดี๋ยวผมมาบอกอีกทีหนึ่งนะฮะแล้วเขาบอกว่าเราจะได้ XP Stardust แล้วก็เครื่องฟักไข่ นะครับแล้วก็ใครสาย PVP สาย Battle นะครับ ก็จะฉลองให้กับภูมิภาคฮิซุยด้วยการต่อสู้ใน Go Battle League นะฮะโดยใช้โปเกมอนจากภูมิภาคฮิซุยนะครับ โปเกเด็กหมายเลข387ถึง493นะครับถึงจะเข้าร่วมได้นะครับ ไปไล่ดูเอาเองนะครับ นะ387เดี๋ยวนะผมขอดูก่อน387นี่ตัวอะไรวะเริ่มจากตัวไหนดีกว่านะ เดี๋ยวนะครับเผื่อผมจะเอาขึ้นได้โอ้ยเกมนี้ชอบหลุด นะครับก็คือเขาจะกำหนดว่าโปเกมอนที่อยู่ในภูมิภาคฮิซุยทั้งหมดนะครับซึ่งในภูมิภาคฮิซุยมีตัวปกติด้วยนะไม่ใช่ว่ามีแต่แบบ ไอตัวที่เป็นร่างฮิซุยนะฮะมีตัวอื่นด้วยนะครับผมเล่นอยู่ผมจำได้ โอ้เสียงดังเชียว เดี๋ยวนะครับผมขอดูก่อนปึ๊บ387 387อ๋อเริ่มตั้งแต่โทวิกไปเลยครับ ถึง493 387 493ผมดูแค่493แล้วกันนะ493ไม่มีอ่ะยังไม่มานะครับโอ้ก็งั้นก็ได้หลายตัวอยู่ครับนะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันว่าเอาตัวไหนมาเล่นได้นะ แล้วก็มีสติกเกอร์ใหม่ครับแน่ซึ่งผมไม่สนใจอยู่แล้ว <laughs> นะครับอ่ะว่าไปครับเดี๋ยวเลื่อนขึ้นไปดูใหม่นะครับเดี๋ยวทบทวนให้อีกทีนึงนะครับ ก็กิจกรรมจะเริ่มนะฮะวันพรุ่งนี้ 10 โมงจนถึงวันที่ 2 สิงหา นะฮะก็จะมีนี่3ตัวหลักที่จะมาเกิดนะฮะเป็นตัวใหม่ นะฮะน่าเก็บทั้งหมดเลยนะฮะเพราะผมยังไม่เคยใช้เลยนะครับ แล้วก็วันที่ 31 นะครับวันที่ 31นี่เลื่อนขึ้นไปใหม่ วันที่ 31 11 โมงจนถึง 2 โมงเย็นนะฮะเป็นวันตีบอสครับ ก็จะมี วอลเกิลนะครับมาให้ตีแล้วก็ได้บัตรตีบอสฟรี5ใบโดยจะหมุนจากยิมได้ทีละใบนะครับเป็นบัตรตีบอสแบบใต้ยิม ส่วนตัววอลเกิลหรือว่า บาวีลี่เนี่ยนะครับ บางคนถามว่าอ้าวแล้ว แบบนี้ใช้บัตรเชิญระยะไกลได้ไหมได้นะครับใช้บัตรตีระยะไกลได้นะครับ แต่ว่าเขาให้บัตรใต้ยิมมา5ใบนะครับ ลุ้นใช้นี่กันไปนะครับแล้วก็มีอันโนนนะฮะมีอิยปุนะครับ โปเกมอนต่างๆเหล่านี้ย้อนกลับไปดูเองนะ ประมาณนี้ครับแล้วก็มีฟักไข่7โลจะได้ภูมิภาคฮิซุยทั้งหมดเลยนะครับ ก็เอาไว้ PVP กันได้นะครับมีงานวิจัยภาคสนาม นอกนั้นก็ไม่มีอะไรละนะครับผมว่ากันไปครับ กิจกรรมเริ่มพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไร เพิ่มเติมเช่นมี quest อะไรขึ้นมานะฮะ ผมก็จะมาบอกอีกทีหนึ่งนะครับมาเล่าแจ้งมาแถลงไขนะฮะเพราะฉะนั้นกดติดตามไว้ครับกดกระดิ่งไว้ครับเวลามีข่าวอะไรแบบเร่งด่วนแบบนี้นะฮะอย่างเมื่อเช้าก็เรื่องขายเรื่องอะไรนะน้ำหอมเห็นไหม ใครอยู่ที่ช่องก็จะได้รับรู้ว่าควรทำอะไรยังไงไม่พลาดแน่นอนนะครับผม ว่ากันไปครับ งั้นคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ